Microsoft กำลังจะเปิดตัว Windows 11 รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก แต่คราวนี้มีเงื่อนไขพิเศษ เฉพาะเครื่องที่ใช้ชิป Snapdragon X สอง ที่จะได้รับอัปเดตก่อนใครจะได้ลองใช้ก่อนนั้น ผู้ใช้ พี ซี ทั่วไปอาจต้องรอช่วงครึ่งหลังของปีแล้วก็ได้ มีข่าวลือว่า ยี่สิบหก เอช หนึ่ง จะเป็นเวอร์ชั่นพิเศษที่ออกมาเพื่อรองรับ Snapdragon X สอง โดยเฉพาะ ซึ่งคล้ายกับการเปิดตัว Copilot พี ซี ในอดีตที่เฉพาะเจาะกลุ่มใช้งาน แต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อาจเป็นเรื่องของการทดสอบความสามารถของชิปลำที่ค่อนข้างใหม่ในอุตสาหกรรม หรืออาจเป็นการเตรียมพร้อมต้อนรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังจะมาอย่างไรก็ตามผู้ใช้ Windows 11 รุ่น ยี่สิบสี่ เอช สอง และ ยี่สิบห้า เอช สอง ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะยังคงมีฟีเจอร์เสริมใหม่ๆ ออกมาตามรอบเหมือนเดิม แต่ทราบหรือไม่ว่าข่าวลือเหล่านี้ยังไม่ได้รับการยืนยันจาก Microsoft อย่างเป็นทางการ ดังนั้นเราต้องรอเพื่อดูว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไรและว่าข้อมูลที่เผยแพร่จะเป็นจริงหรือไม่การรอคอยเหล่านี้เป็นเรื่องสนุกสนานในแวดวงเทคโนโลยีและเราก็รอดูกันว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไร แหล่งข้อมูล NeoWin